สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสนองวรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งสุดยอดการทำนาของประเทศเกาหลีใต้ ถ้าประเทศไทยเฮานี่เฮ็ดได้คือประเทศเกาหลีนี่ ผมว่าจังซี่เลย สุดยอดเลย เฮ็ดได้เรื่องหยังว่าซั่น เรื่องน้ำเลยอันดับแรก เกาหลีนี่เรื่องน้ำนี่ พี่น้องเบิ่งดู อันนี้ฮอดยามเฮ็ดนานี่เปิดมาเลย น้ำนี่ขาวจากพากเลยแถวนี้นะครับ นี่เขาเจ้าเริ่มปั้นดินไว้ ปั้นแบบหยาบๆนะครับนี่ อันนี้คือปั้นหยาบหยาบ อีกจักหน่อยเขาเจ้าก็จะเอาปุ๋ยนี่ มันลงไว้นำทางลงนาเขาเจ้าเป็นจุดจุดจุดไป เทื่อละ 5 สอบ 6 กระสอบก็ว่ากันไป เพื่อที่เขาเจ้าจะมาหว่านนะครับ อันนี้เขาเจ้าจะหมักฟางหมักดินหมักไว้ อีกจักหน่อยเขาเจ้าจะเปิดน้ำออก แล้วก็ใส่รถหว่านปุ๋ย ใส่รถหว่าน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 ทั่วๆแล้ว ปั่นครับพี่น้อง บัดที่นี่ เห็นว่าดินเขาเจ้าเสมอกันเดะเลย เสมอกันดีครับ นี่เขาเจ้าจะมาปั่นให้มันเพียงกัน การที่เฮ็ดนาให้เพียงกันนี่ มันจะเฮ็ดให้ควบคุมเรื่องน้ำเรื่องในนี่ มันจะควบคุมได้ดีนะครับพี่น้อง แล้วบ้านเขาเจ้านี่เอาน้ำไว้บ่เอาไว้หลายนี่บ่ประมาณ 10 เซนนะไป อย่างหลายคือ 10 เซน แต่ว่าความที่ผมบอกว่า ถ้าเมืองไทยเฮ็ดได้คือเกาหลีมันก็ดี แต่ว่าบ้านผมคือสิเฮ็ดบ่ได้ดอก อุดรนี่แหละ เอาเว้าเรื่องจังหวัดอุดรบ้านผมละ เอาอำเภอประจักษ์นี่แหละ เพราะว่าหยัง บ้านผมนี่น้ำมันก็บ่พอ แม่นบ่ น้ำบ่ถึง แล้วนาก็เป็นนาดินทราย นาดินทรายนี่เจ้าสิเอามาไว้ 10 เซนจังซี่ มื้ออื่นเช้ามาเบิดออดรอดเลยเด้นะ คันมันยามนี้วันต่อไป อันนี้เดือนเมษานะครับนี่ นี่เขาเจ้าเริ่มหมักดินหมักหยังไว้แล้วนะ ฮอดยามเขาเจ้าปล่อยน้ำมาเลย ทั้งๆที่ประเทศเกาหลีนี่ฝนตกหน่อยกว่าบ้านเฮาอีกนะ ฝนบ่ค่อยตกเด้ แต่ว่าฮอดยามนี่น้ำมา เขาเจ้าปล่อยน้ำมาเลย เพราะว่าเวลาน้ำมาฝนตกมานี่มันจะไหลลงคลอง ไหลลงคลอง ถึงเวลาเขาเจ้าก็ มันจะมีท่อมีหยังอยู่ในคลอง เขาเจ้าจะมีท่อฝังไว้ตามคลองตามเป็นจุดเป็นจุด เขาเจ้าก็สูบขึ้นไปใส่ทั้งเขื่อน เอาไปไว้ทั้งเขื่อนพู้น ทั้งภูพู้นนะ ว่าเวลาฝนตกน้ำท่วม เขาเจ้าก็สูบน้ำขึ้นไปใส่ทั้งเขื่อน หิมะตกลงมา มันมีความชื้นลงไปในดินจังซี้ เพราะว่าดินเขาเจ้านี่แทบจะบ่แห้ง เดี๋ยวผมสิพี่น้องเห็นระบบน้ำของเขาเด้อครับเด้อ น้ำอันดับแรกเลยการเฮ็ดนา ฮอดยามเขาเจ้าเปิดน้ำมาเลย เปิดน้ำเข้านาเลยนี่ เห็นบ่นี่ บ่ได้ใช้เครื่องสูบ เพราะว่านาต่ำกว่าน้ำ โอ้ ฉีดยาฆ่าหญ้าเรียบร้อย นี่ เปิดเข้าท่อนี่เลยนะครับพี่น้อง ก็คือว่าบ้านเฮาก็มีอยู่ บ้านเราก็มีนะครับ แต่จะมีเป็นแค่บางจังหวัดบางเขตเท่านั้นนะครับ นี่เปิดน้ำเข้านาเลย นี่เขาเจ้าจะหมักดินไว้ บัดที่นี่คันนานี่เขาเจ้าก็ใส่รถนะครับ ใส่รถเอือบคันนาเอานะครับ นี่เขาเจ้าบ่ได้นั่นนะ รถเอือบคันนาเขาเจ้าใส่รถเอาเลย น้ำนี่บ่ได้หลายนะครับ พี่น้องนี่ ถือว่าบ่ได้หลายนี่ประมาณ 10 เซนได้นะครับนี่ แล้วคันนาเขาเจ้าก็ต่ำๆหน่อยๆนี่ คันแม่นผู้ใดซึมๆแน่นี่มาฉีดยาฆ่าหญ้านี่ตกคันแน่ คันแท้ คันแท้เลยล่ะ มันคันน้อยนะครับพี่น้อง นะ ระบบน้ำเขาเจ้านี่บอกเลยนะครับ ว่าสุดยอดมากเลยนี่ เปิดเข้านา เปิดเข้านา บัดที่นี่ อันนี้นาคนละแปลงนะครับเนาะ นี่แต่ละแปลงเขาเจ้าก็จะปักป้ายปักหยังไว้นะครับนี่ แล้วบัดนี้ อันพอเขาเจ้าเปิดมาจั่งซี้เห็นบ่ มันก็จะไหลเข้านา บ่ได้ว่ามากักเอาแต่นาเจ้าของ บ่แม่นเด้ นี่ก็จะเป็นนาอีกแปลงหนึ่งนะครับนี่ นะ เนี่ยอีกแปลงหนึ่งก็เปิดเข้านี้ บัดแปลงตัวหน้าเขาเจ้าก็เอาอิฐเอาปูนมารัดไว้หน่อยหนึ่ง ให้มันล้นไปนาคนอื่นนำ แล้วก็เข้านาเจ้าของนำจั่งซี้แหมพี่น้องครับ นี่ อันนี้เขาเจ้าก็เปิดเข้านาเขาเจ้าพอแล้ว พอแล้วเขาเจ้าก็ปิดไว้นะครับนี่ นี่เขาเจ้าก็เฮ็ดมันกั้นขึ้นมาสูงจักหน่อยให้มันเข้านา พอแล้วเขาเจ้าก็ปิดไว้นะครับ แล้วก็ไหลเข้านาผู้อื่นต่อไป นกเป็ดก็หลายเด้ นกเป็ด โอ้ นกเป็ดเล่นน้ำอยู่ยามมื้อแลง สองตัว ผัวกับเมียเขาคือกับกิ๊กก็บ่รู้แล้ววะ นี่เขาเจ้าเริ่มหมักดินหมักหยังไว้ จักหน่อยเขาเจ้าก็สิใส่รถมาหว่านปุ๋ยนี่ ใส่รถมาหว่านปุ๋ยแล้วก็ปั่นบัดนี้ ดินเขาเจ้าจะเสมอกันดีนะครับพี่น้อง อันนี้เอือบคันนานี่เขาเจ้าใส่รถเอือบนะครับนี่ ใส่รถเอือบทั้งเบิดเลย แต่ว่านาแปลงนี้พ่อใหญ่เฒ่าอายุ 90 ปี ลาวมาเอาพลั่วลาวมาเอือบเอานี่ โอ้นะ โอ้ย สุดคันนากักเลย นี่นาลาว จักหน่อยลาวก็มาปั่นนี่ผู้เฒ่า ใจเย็นคักอีหลีบ้านนี่พี่น้อง ปั่นดินนี่ปั่นค่อยเฮ็ดไป เขาเจ้าบ่ได้แล่นเอาคือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาย้านแต่บ่ได้หลายไร่ โอ้ย แล่นเอา บ้านเขาเจ้านี่เขาเจ้าเฮ็ดดีอีหลี ผมยอมรับเลยว่าเกาหลีเขาเฮ็ดนานี่ นี่เขาว่านาประณีตของแท้ ทำนาแบบประณีตนะครับนี่ นี่ เขาเจ้า นี่คือการเริ่มต้นแล้ว นาผู้ใดมีขี้งัวหลาย เขาเจ้าก็จะเอาขี้งัวมาใส่นะครับ ถ้าบ่มีขี้งัวเขาเจ้าก็ใส่ฟางเลยหมด เอาฟางเลยหมักฟางหมักหยังเลย เป็นปุ๋ยคือกันนะครับ ฟางมีราคาบ้านนี่นะครับนะ พุ้นน่ะ ซุมหนึ่งฟาง ฟางเขา เฟียงเขาหั่นล่ะพุ้น ขาวๆ อันนั้นไว้ให้งัวนะครับพี่น้อง แพงพร้อม ก้อน 1,000 กว่าบาทถึง 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ หม่องใดมันบ่มีนี่ก็แพงนะครับ ฟางเขาพวกนี้นี่ บางคนเขาเจ้าก็ซื้อไปให้งัว บางคนเขาเจ้าก็ซื้อไปใส่ในแปลงปลูกของปลูกหยังเขาเจ้า เอาไปสะใส่ในเฮ้าแล้วก็รถไถปั่นนะครับ โรตารี่ปั่นนะครับพี่น้อง มีราคา เอาไปคลุมโสมคลุมผักหยังต่างๆ ก็ว่ากันไป เอาไปถักเป็นแนวคลุมเป็นคือสาดคือหยังนี่ เอาไปคลุมผักคลุมของเขาเจ้า ได้เบิดนะครับ บ้านนี่เขาเจ้าบ่ได้เผาถิ่มเด้ เป็นราคาคือหยังนี่ มื้อนี้เอาเรื่องการเฮ็ดนามาฝากครับพี่น้อง บ่ได้เว้าเรื่องการเรื่องงานเด้อ เดี๋ยวจักหน่อย โอ้ เริ่มเหม็นยาฆ่าหญ้าแล้วบัดนี้ บ้านนี้เขาเจ้าใส่ยาฆ่าหญ้านะครับพี่น้อง เพราะว่าอันใส่ก็ใส่แต่ตามคันนาเท่านั้น ใส่ตามคันนานะครับ นี่ ใส่ตามคันนา นี่เริ่มยุบแล้ว เพราะว่าในแปลงนาเขาเจ้าก็จะใส่ตอนช่วงดำหรือใดบ่แน่ใจนะครับนี่ เขาเจ้าจะคลุมหญ้าไว้นะครับพี่น้อง มันบ่ค่อยได้ใส่หลาย เพราะว่าใส่แต่ตามคันนาประมาณนี้แหละ นี่คือการเฮ็ดนาของประเทศเกาหลีใต้นะครับพี่น้อง เอาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า ระบบน้ำสำคัญมาก น้ำ ดิน ปุ๋ยเขาถึงเกาหลีน่ะ แล้วราคาข้าวเขาก็แพงพร้อมนะครับพี่น้อง เขาก็คุ้มค่ากับการลงทุน มื้อนี้ฝากพี่น้องแค่นี้นะครับ ถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนอง วรรณษานะครับเด้อ นะ บ้านเขาเจ้ามันเป็นแบบนี้ทั้งประเทศนะครับ แต่ว่าบ้านผมนี่จะเป็นแบบนี้เป็นบางเขตเท่านั้น ผมเลยเอามาให้พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งว่า เออ บ้านเขา เขาเฮ็ดนาแบบนี้นะครับเด้อ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ นกเป็ด
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหาเลาะเข้าไปในพระราชวัง แต่ว่ามื้อนี้บอกเลยว่า <laughs> คนนี่ โอ้ย อัศจรรย์อีหลีพี่น้อง หลายคักหลายเนี่ย โอ้ย คนไหม โอ้ แม่นหยังนี่ เออ คนเยอะมากนะครับผมวันนี้ ที่ได้ลงอันนี้ไปทีละ ลงทีละคลิปละคลิปเนาะครับพี่น้อง เพราะว่ามันหลายเนาะ อาจจะถ่ายหลายแหน่จักหน่อย มันได้โดนๆ ได้มานะครับ ผู้เพิ่นรักษาความปลอดภัยก็หลายนะมื้อนี้เด้อ มาให้ความปลอดภัยนะครับผม ไปไป เฮาให้มันทันไฟเขียวไป ฮะ แล้วคนรอข้ามไฟแดงหลายหลายพี่น้อง ไปแล้วบัดนี้ โอ้โห คนเยอะมากนะครับผม โอ้โห เป็นบรรยากาศที่ย่าง ทั้งผู้ไปทั้งผู้มา หมู่เจ้าก็ย่างมองเขานั่นเนี่ย ตำรวจบอกอยู่ก็ได้ โอ้ย โอ้ย คนหลายแฮง บ่เลอะบ่เตอะเลย โอ้โห มาถึงตรงนี้แล้ว เอ้า มีฮอดอัน อีหยังนี่ มีฮอดอีหยังก่อนแล้วในปากมัน สายไหม เอ้ย หน่อยๆ เอา ผู้ใดอยากถ่ายรูปก็ไปเด้อบัด พอดีเลย ผู้ใดอยากถ่ายรูปไปถ่ายเด้อ พ่อถ่ายให้นี่ เพราะว่ามันจะได้แสงพอดีเลย แสงมันจะพอดีเลย เออ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอเค ออกมาเพิ่นละพ่อ ค่อยสิถ่ายดอก ป๊าด คนแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งผู้ออกทั้งผู้เข้าว่ะนี่ โอ้โห คนหลายแฮง เข้าฟรีบ่นี่ครับนี่ อ๋อ